นะครับ วันนี้มาอยู่ในเซิร์ฟ fullbring นะครับ ใน เวอร์ชัน 1.5.1 นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเซิร์ฟเวอร์ธรรมดานะครับ ก็มาอยู่กับเพื่อนนะครับ ชื่อตัวว่าบาติสต้าเนี่ยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวในจุดต่างๆ นี่คือในจุดของจุด spawn ก่อนเลยนะครับ ก็ มี ป้ายต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นการแนะนำยศของคนต่างๆนะครับ ก็คือจะมี แอดมินก็คือแอดมินจินนี่นั่นเองนะครับ แล้วก็แอดมินต่างๆอะไรเนี่ยฮะ ก็จะมี staff มี พวกระบบต่างๆ redstone อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวแจกของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็จะมี แจกของเริ่มต้น อันนี้ก็คือ 4 อย่างเริ่มต้น อันนี้ก็คือปั๊ม EXP แล้วก็ส่วนของอาหารนะครับ ตรงด้านบนนี้นะครับก็เป็น shop นะครับ ตัวส่วนนี้ก็คือจะเป็นการซื้อเท่านั้นนะครับ ซื้อเท่านั้นก็คือจะมาอยู่ทางส่วนด้านบนนะครับ ส่วนถ้าเป็น ไอเฮียแหละครับ เกมมาแล้ว นี่แอดมินนะฮะ นี่แอดมินนะครับ อันนี้เพื่อนผมเองนะบาติสต้านะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะลงไปข้างล่างก่อน ครับ ลงไม่ได้
จำหน้าแอดมินไว้ดีนะคุณเข้ามาเซิร์ฟนี้คุณจะรู้ว่าแอดมินเซิร์ฟนี้
<laughs>
ไม่ใช่ธรรมดาแล้วไม่ธรรมดาเลยนะ
ไม่ธรรมดาเลยครับ
โดยเฉพาะแอดมินโกะเลยไม่ธรรมดา
โอเคนะครับ อันนี้ก็คือจุดขายของต่างๆนะครับ ของทางเซิร์ฟเวอร์มันก็จะมีขายของนะครับ ก็คือเอาของมาขาย กดปั๊บก็ขายเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เซิร์ฟนี้สามารถเอ็กซเรย์ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหมฮะเขาให้เอ็กซเรย์จนเดี๋ยวนี้นะครับ
ได้ครับได้ ไม่ผิดกฎไม่ผิดกฎ
เพชรแม่งไม่เหลือแล้วนะครับ
<laughs>
<laughs> ทรัพยากรธรรมชาติเริ่มไม่ดีนะครับ
ตอนนี้ จะมีคนรวยเยอะแยะเพชรกองหนึ่งก็ได้ขายได้ประมาณ90,000นะ
ใช่ครับ ใช่ฮะ อันนี้ก็คือ protect ของทางเซิร์ฟเวอร์นะครับ ฐาน 10 คูณ 10 อะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ lapis นะฮะ 20 คูณ
ลาปิสครับ
20 diamond ก็คือเพชรนั่นเอง 30 คูณ 30 นะครับ อันนี้เป็น Ender Chest นะครับ ไม่มีอะไรมากนะฮะ อันนี้ก็ใช้ส่วนรวม ก็น่าจะรู้กันอยู่ อันนี้ก็จะเป็นของเกราะอะไรเงี้ย มันก็เหมือนแบบของ rare มาขายอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยนะ ก็จะมีต่างๆนะครับ คลิกขวาไป คลิกขวาเข้าไปแต่ไม่ซื้อนะ เพราะตังค์ไม่มีนะครับ ในตรงนี้ก็เป็น ขายหัวขายอะไรเนี่ย ใช่ไหมฮะ นี่ขายหัวป่ะโอ๊ตอันนี้ทำไมเขาเปลี่ยนเรื่อยๆอ่ะ
ขาย
เมื่อก่อนเป็นหัวอะไรไม่รู้ตรงนี้ เขาเปลี่ยนให้เรื่อยๆอ่ะ หัวนี่สามารถเปลี่ยนได้เองป่ะ หรือว่า drop ยังไง
หัวคนเปลี่ยนได้เองก็เปลี่ยนตาม skin นะครับ
อ๋อ
เห็น skin คนไหนสวยก็ ใช้เลยไม่ต้องขออนุญาตแล้ว
เกี่ยวไหมเนี่ย <laughs> ขอเลย ไม่ต้องขออนุญาตเลยอ่ะ
ไม่ต้องขอกดปุ๊บได้เลย
มีใครใส่หัวพี่ลูวี่หัวอะไรมีไหม
มีครับผมมีหัวพี่ลุยเหรออยากได้สักหัวไหม
เล่นเป็นหัวเลยอันนี้นะครับ น้ำอันนี้คือแบบว่าแบบใส่ปีกใส่อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยใส่ปีกอันนี้ก็โปรเทค ตรงนี้มีขายนะครับและอันนี้ก็จะขายทำตึงเลยครับเนี่ยครับ ก็จะขายทำไมครับ
ก็มีแอปเปิลทองธรรมดากับแอปเปิลทองไอ้นี่ไงแล้วแอปเปิลทองแบบ ใช้บล็อกทองคราฟอ่ะ
ใช่เหรอ ทำไมอ่ะกินไม่ได้ครับ
จานไหนกูไม่รู้นะ
กินไม่ได้เหรอ ยังไงครับงงครับต่างกันยังไงฮะแอปเปิลสองอันนี้
ก็ถ้าเกิด <laughs> รูปมันรูปอันเดียวกันแหละแต่แอปเปิลทองมันจะมีเห็นไหมก็ได้แอปเปิล
ใช่ อ่า
จะมี colon หนึ่งอ่ะก็ได้แอปเปิลธรรมดาใช่ไหม
ฮะกินได้เหมือนกัน
ก็ได้ ไม่เหมือนกันนะถ้าแอปเปิลทองแบบดีเลยก็กินแล้วได้ออฟเยอะมาก
อ้าว อ๋อแต่ว่าไอ้ตรงที่
ซึ่งนี้
แล้วที่กดตรงนั้นนะครับ
อ๋อกระแดกให้เพิ่มเลือดนะฮะกระแดกเพื่อไม่หิวนะฮะไม่มีอะไรมากอะ
ที่เรากด เออ
ตอนนี้เราเห็นสลามว่ายน้ำอยู่ตัวนึง ดำน้ำไปเรียบร้อย
อันนี้ ท่านเป็นผู้โชคดีนะครับได้ออกกล้องนะครับซูเปอร์บิ๊กบูมนะครับ
เอาละตอนนี้เรามีผู้ร่วมถ่ายรายการอีกหนึ่งคนนะ
ใครครับ
คุณเกอร์ตี้คุณอยู่ไหนฮะ
นี่ครับอยู่นี่ครับ คุณเดินหลงทางอยู่ข้างหน้า
มานี่กันครับมานี่กันครับมานี่
ใครอ่ะ
เรามีผู้ร่วมรายการผู้มาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะ
โอ้โหอะไรครับโอ้โหคลิกรัวเลยครับซื้อหรือว่าไม่มีตังค์แล้วกดเล่นครับ
อะไรไปเลยครับ
อดเล่นนะไม่มีอะไรทำ
กดรัวเลยทีเดียวโอ้โหนึกว่ารวยครับ
แบบซื้อทีเย็น10-20 หัวอย่างเงี้ยป่ะ เราไปดูทางด้านห้องปั๊มเวลกันก่อนดีกว่า
ไปไหนอ่ะ ไหนวะเอาไปแล้วดำดีครับ
โอ้ยครับฝั่งตรงข้ามเลยฮะ
ลงทาง
โอ้คุณหลงแล้ว
อยากบอกว่าเราจะรีวิวให้ละเอียดที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมีการ
ถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้นะ
ถ้าเป็นไปได้โอเคครับถ้าเป็นไปได้
ก็
อันนี้ซ่อมของฮะซ่อมของอันนี้ EXP แล้ว ATM ไม่มีแล้วครับ
อะไรจบไปห้องอื่นแล้ว
ATM นี่ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์มีไหม ATM มีปะ
ไอที่เอ็มตอนแต่ก่อนมีฮะช่วงตอนนี้เอา plugin ออกไปเรียบร้อยแล้วฮะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากทำให้เซิร์ฟเวอร์ lag นะฮะ
กูว่า EXP นี่เซิร์ฟเวอร์ lag กว่านะครับ
อันนี้กูไม่รู้
อันนี้ warp ใช่ไหมอันนี้คือคนต
นี่ก็ไม่ได้นะ
้องซื้อไหมฮะอันนี้ไม่ต้องซื้อใช่ไหมครับ
ต้องซื้อครับถ้าซื้อมันจะอยู่ข้างล่างค่ะอันนี้เป็น warp ของทางเซิร์ฟว่าไปนู่นนี่นั่นจะไปไหนก็เรื่องของมึงนะ
โอเคเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเรื่องการ donate นะบอกแล้วนะครับเรามาแบบว่า ยังไงนะละเอียด
ไปฮะจุด PVP ต่อเลยครับคุณกาวิตี้ครับ
นะครับ หรือ PVP นะครับตรงนี้นะครับ ถ้าว่างๆเราจะมารีวิวทุกเวอร์ชันนะครับแต่ว่าที่เรามารีวิวเพราะว่างนะครับมีคำคนเดียวคือว่างนะ
พยายามถ้าเกิดคิดว่าของคุณโหดแล้วคุณพยายามอย่ามาครับเพราะของ regen นี่เต็ม PVP เลยครับรับรองฮะ ตายห่านแน่นอนฮะ regen นี่เต็ม PVP อะฮะ
โอเคครับ
มาถึงเหยียบนี่ก็ตายแล้ว
โอเคครับนั่นก็ตรงไหนต่อดีฮะ
เซิร์
งั้นไปตรง
ฟผัก
ที่ enchant แล้วกันนะตรงนั้นนะฮะเห็นไหมครับ
นะฮะนี่คือกองหนังสือยิ่งใหญ่นะครับ
มีระบบให้เล่นด้วยนะฮะไว้ขังเพื่อนนะไม่มีอะไรมาก
อ๋อใช่ใช่กูจำได้แล้วก็นี่ฮะอันนี้ก็มีนานแล้วนะ
เนี่ยเดินเข้าไปเพื่อนกำลัง enchant ชิวๆแล้วขังครับไม่มีอะไรมากอะ
มึงเข้าไปครับ มึงเข้าไปครับ
ทำไมต้องกลัว
<laughs> โอเคครับไป
อันนี้ครับคุณกาฟิตี้ครับคุณมารีวิวพวกของ ขายพวกแผ่นเพลงไก่พวกนี้ก่อนนะฮะคุณ รีบไปไหน
โอเคครับ ฮะมีตรงนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย นี่คืออะไรครับ
คุณเป็นยังไงของมึงวะเนี่ย
นี่คืออะไรครับ
อันนี้
นี่คืออะไรฮะขั้นตอนที่หนึ่งขั้นตอนที่สอง
ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนี้เขาทำหาแล้ว
เขาต้องการอะไรครับ
ก็มีขายอุปกรณ์พวกนี้นะตามเรื่อยๆ
ตรงนู้นไม่มีขายครับตรงช็อปอ่ะ
ไม่มีนะในนี้รู้สึกบางอันจะไม่มีไอ้พวก สีอะแม่สีจะไม่มี
อ๋อนั่นคือบ้านเรือนไทยใช่ไหมฮะ
แล้วก็ฝั่งตรงข้าม
นะฮะบ้านเรือนไทยปะ
จะมีนะฮะทะลุ shop ไปเลยฮะทะลุ shop มาเลยฮะ
โอเคโอเค
ฝั่งตรงข้ามก็จะมีขายแผ่นเพลงนะไม่มีอะไรมาก มันก็จะมีขายแผ่นเพลงไม่มีอะไรมากเลยฮะ
จะพยายามอัพแบบ HD ให้ดูนะครับ HD ของผมคืออาจจะเป็น360ก็ได้นะครับ <laughs> อย่าคิดสูงนะ
มีที่อะไรวะ ไปทัวร์ป่าช้ากันดีกว่าไหมหรือว่าไงครับคุณคาเต้
ก็ไม่รู้ฮะ เอายังไงฮะเอาไงดีครับเนี่ยนี่เราหมดแล้วใช่ไหมครับตอนเราจะสปาว
ป่าช้า สปาก็หมดแล้วก็เหลือป่าช้าเนี่ยครับไม่มีอะไรครับ
โอ้โห
ป่าช้าก็คือDN นั่นเองฮะเขาปรับเปลี่ยนใหม่ไม่คือ ไม่ให้ไปเอ็นสู้ไฟกับ Ender Dragon นะไม่มีอะไร
เราจะทำการลงไปทันทีครับ อ่าฮะนะฮะ เอ้ยทำไม
อันนี้ก็จะมีคุณจะเห็นแอดมินนั่งอยู่นะ
อ๋อ
<laughs> ไม่มีอะไรมากคุณอย่าไปสนใจเขาว่า คือตีก็มีโอกาส drop นะฮะหัวของแอดมินหัวของที่เห็นอยู่นะครับ
อ๋อ
ตามนี้นะฮะเวลาตีเราก็จะได้ของพวกในนี้ก็จะโหดมากว่าตัวเต็มไปหมดเลยฮะโยเยะไปหมดเลยในนี้
นะฮะหาชิบหายเลยนะครับ
เนี่ยเราก็สามารถเข้ามาขายของข้างในได้นะ
skeleton หัวแม่งเป็น skin นะครับหาชิบหายเลยครับ
ถ้าคุณกาไปตี้คุณเข้ามาข้างในก่อนครับ
เขาฟันอยู่ครับเราไม่อยากจะไป
ข้างในนะครับคุณเวลาพอสู้ของเราได้ของมาเราก็สามารถเอามาขายข้างในได้
ผมได้ของเลยครับพี่ครับ ได้ของโดยไม่ตั้งใจครับ
คุณก็ขายเลยครับ
ผมได้กระดูกมาเลยครับ
คุณก็ขายไปเลยครับ
ไหนขายอันไหน
แค่นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะสำหรับป่าช้าไว้บู๊เล่นๆ
อุ้ยขายได้10 บาท
แต่เตือนไว้ก่อนนะถ้าเกิดเข้ามาป่าช้านะมันจะเป็นการเปิด PVP โดยอัตโนมัตินะฮะซึ่งเมื่อคุณออกจากเขต safety เมื่อไหร่คุณโดนฟันผมไม่รู้ด้วยนะ
แล้วคุณอยู่ไหนครับเนี่ย ปัญหานะครับ
อยู่ข้างหน้าผมเนี่ยฮะ
แล้วกูได้ <laughs> ไอ้นี่มาได้ไงเนี่ยเนื้อซอมบี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คุณเห็นว่าไอ้บินโก้ไอ้บินจินนี่วิ่งกันเต็มเลยนะคุณอย่าตกใจครับว่า
แล้วเราจะกลับยังไงครับเนี่ย
กลับยังไงก็พิมพ์ทำ spawn แล้วแค่นั้นแหละครับ
เซิร์ฟนี้ไม่ lag นะครับรับรองเลยนะครับไม่ lag หรือเปล่านะครับ มาเล่นลองดู
ไม่แหลกนะฮะถ้าคนไม่เกิน200นะฮะก็เกิน200เมื่อไหร่มึงแหลกแน่นอนฮะ ผมรับประกันนะว่าผมเล่นโอ้200เกิน200แม่งปุ๊บแหลกยิบหายเลยฮะ
ก็อยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมไม่ได้พูดนะครับเดี๋ยวแอดมินเข้ามาดูแล้วกูไม่เกี่ยวนะครับ
อย่าเลยพี่ครับคุณจะเอาตัวรอดนะครับ
<laughs> ขอปัดความรับผิดชอบก่อนนะครับ โอเคครับ
เอาละฮะตอนนี้พูดถึงเรื่องอะไรกันต่อไปดีครับ
อย่าเพิ่งเอา donate เลยนะฮะเอาเรื่องอื่นก่อนเลย
อะไรดีครับ
เสียเวลาชิบหายเลยนะครับเอาอะไรดีครับทับ
เรื่อง
warp
วาร์ปก็ได้แล้วแต่นะฮะ
ทับ warp ก็จะไปได้ต่างที่ต่างอีเวนต์ฟาร์ม jungle kill market modern PvP sand shop snow
หรือจะไปที่ประตูวาร์ปก็ได้นะจริงๆถ้าทับวาร์ปเนี่ย
ซอ แล้วพูดถึงเรื่องการ donate แล้วกันนะครับเรื่องการ donate เป็นไงบ้างครับทางเซิร์ฟเวอร์นี้ อธิบายครับ
ก็ donate ก็ไม่แพงครับก็จริงๆไม่จำเป็นต้อง donate ก็ได้หรือถ้าเกิดใคร เล่นแล้วไม่จำเป็นต้อง donate นะ เราเล่นในตัวของเองก็ได้แต่จะ donate ก็ดีนะเป็นการช่วยให้เซิร์ฟอยู่รอดให้เรามีเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟนี้ก็ดีแอดมินใจดี นะ
นะครับ
น่ารัก
นะครับ ก็ มีการ donate แบบไหนบ้างครับจะมี VIP ก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ Go
VIP มีโก
มีอะไร
ซึ่ง VIP ก็จะเรื่องถึงพูดถึงงั้นก็ต้องพูดถึงเรื่อง plugin ก่อนหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ยังไงดีฮะ plugin ยังไงฮะก็คือคำสั่งใช่ไหมครับ
ก็ได้เพราะว่าสำหรับ member ธรรมดาก็จะมีพวก set home ทับ home ทับ spawn
นี่นะครับ
TPA
ผมได้หนังสือในตำนานมาจากแอดมินนะครับเดี๋ยวจะเอาเปิดให้ดูนะครับ
TPA ก็คือการ
นี่คำสั่งพื้นฐานนะครับ
อ๋อ
<laughs> ทับ set home นี้หนังสือหากินนะครับ
ได้ครับก็ตามที่เห็นนะส่วน
โอเค
VIP ก็เพิ่มมาจะมีการเปิดบินนะฮะแค่บินนะไม่ใช่ game mode นะครับแค่เปิดบินเฉยๆมีบินมีการซ่อมของโดยที่ไม่ต้องใช้
มีบิน
EXP อะไรทั้งนั้น นะแล้วก็จะมีการเมื่อเราเวลาเราตายหรือเรา TP ไปที่ไหนเราอยากกลับไปที่เดิมก็พิมพ์ทับ back เพื่อการกลับไป แล้วก็มีการ AFK ซึ่ง AFK ผมว่าไม่จำเป็นนะ มันมีไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่ก็คือแบบว่าทำเพื่อเท่นะครับเพื่อเท่นะครับผม ส่วนเนี่ยนะฮะก็จะเป็นคำสั่งนะครับซึ่งพอเปลี่ยนปั๊บก็สามารถได้มาทันทีแล้วก็จะมีการ
แล้วแต่คุณจะ
donate สำหรับส่วนชื่อสีป้ายสีด้วยนะครับ ใครทักสกายมาครับอย่าเพิ่งทักเลยครับชื่อสีป้ายสี
อ๋อคุยครับคุยครับอย่าสนใจอย่าสนใจ
<laughs> โค้ดสี นะโค้ดสีต่างๆแล้วก็พิมพ์เป็นสีได้ด้วยนะ พิมพ์เป็นสีได้ด้วย
ใช่ครับ
ก็คือถ้าเป็น donate ชื่อก็คือ50 บาท เปลี่ยนสีชื่อ50 บาทได้5ครั้งรู้สึกนะฮะแอดมินบอกมาเนี้ยใช่ไหมฮะ5ครั้งป่ะ
ใช่ครับ 5 ครั้งเปลี่ยนได้5
ครับผม
ครั้งฮะ คือเปลี่ยนครั้งแรกเราก็ต้องบอกคือเราโดดเด่นเราก็บอกแอดมินครับว่าอยากได้สีอะไรว่าตรงตัวไหนสีอะไรก็บอกไปเลยครับ
แอดมินเขาจะ on ทุกวันใช่ไหมแอดมิน
แต่แล้วก็ นี่ถือเป็นครั้งเดียวนะ
on ทุกวันไหมครับ ทุกวันไหมฮะ
ก็ จะ ไม่แน่ใจนะเวลายังไม่แน่นอนนะฮะ แล้วก็ เราลืมอะไรกันไปบางอย่างแล้วเหรอคุณกาวิตี้ครับ
เอ้ยทำไมคนนี้หัวทรงเดียวกับพี่แท็กเลยอ่ะ นี่ก๊อปหัวพี่แท็กมาหรือเปล่าครับเนี่ย นี่เราเริ่มกล่าวถึงบุคคลที่ 3แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะโดน
คุณพีครับ เราลืมอะไรไปหรือเปล่า
<laughs> แววแล้วนะ นู่น
คุณพีครับผมถามคุณจริงๆครับเราลืมอะไรกันจริงๆหรือเปล่าฮะ
ลืมอะไรครับ
เราลืมรีวิวเซิร์ฟไปหรือเปล่าฮะ
รีวิวอะไรฮะ
มินิเกมของเซิร์ฟเหรอครับ
เออใช่ชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรล่ะเรามาดูนะครับเซิร์ฟนี้จะเป็นเซิร์ฟที่เล่นเหมือนไหมครับปกติคือการสร้างบ้านนะแล้วเซิร์ฟนี้จะมีมินิเกม มันจะเป็นพวก
เอาง่ายๆนะคือเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟซ้อนเซิร์ฟนะครับเซิร์ฟซ้อนเซิร์ฟ
ไมซี เกะกะ ใช่ครับมันจะมีเซิร์ฟเวอร์อยู่ประมาณ10ได้มั้งใช่ไหม
ใช่เซิร์ฟซ้อนเซิร์ฟครับ
10 อ่ะ แล้วชิโนบากะไปตายอะไรกันนั้นนะฮะ
อะไรครับ
คุณล่ะเราไปที่ไปเข้าเซิร์ฟไป
เซิร์ฟอะไรวะ
แล้วก็ไปตรงส่วนกลางเซิร์ฟก่อนละกันนะคุณมาหรือยังฮะ
โอเคมาแล้วใจนะครับโอ้โหบังคับตัวยากมากนะครับผม
มีพับ spawn เลยฮะพับ spawn
โหนี่นะฮะเราจะได้การฝึกในการกระโดดมาตั้งแต่เกิดนะครับ
พับ spawn แล้วคุณกาวิดี้ครับ
<laughs> กระโดดสูงว่ะ
spawn เลยฮะ
ครับอ๋อทำ spawn ครับ spawn เดี๋ยวโอเคนะฮะนั้น
คุณ อยู่ข้างหลังคุณครับ
ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวนี้ทำไมเซิร์ฟนี่ชอบเป็นนายานแคทนะครับไม่เข้าใจนะครับมาหลอกหลอนกูทุกเซิร์ฟเลยนะครับ
เนี่ย ฮะก็ที่ก็อยู่ข้างหลังอันนั้นเป็นเซิร์ฟที่เราเพิ่งออกมาเซิร์ฟ main นะฮะเป็นเซิร์ฟที่เล่น Minecraft ปกติคือการสร้างบ้านนะฮะ ส่วนตรงนั้นก็จะเป็น มินิเกมนะมันจะมีประมาณ
ฮะ
8มินิเกมนะซึ่ง
ถึงไหม
ก็ยังไม่เคยลองทุกอันนะ
มี Gun Master Shooter Hide and Seek Z ไมซี
การมาสเตอร์ก็จะเป็นเกมแนวประมาณว่าเอาชีวิตรอดนะ เลือกได้อาวุธแล้วก็สู้กันเหมือน ก็ธรรมดาทั่วไปว่าใครคนสุดท้ายนะ shooter ก็จะเป็นเซิร์ฟยิงปืนเราสามารถเลือกอาชีพเป็นสาย sniper assassin อะไรพวกนี้ยิงกันเองสายแล้วก็
ครับผม
Hide and Seek เป็นเกมซ่อนแอบซึ่งฝ่ายแอบจะกลายเป็นบล็อก แล้ว ก็จะแอบเนียนๆเรื่อย
ก็คือเป็น Hider กับ Seeker นะฮะ
ใช่ครับ
แล้วนั่นนะฮะ
ส่วนเซิร์ฟ MyC ก็คือเป็น
Survival นะเหมือน War Z DC นะ
อันหนีซอมบี้ใช่ Survival ใน map ไม่มีอะไรก็ เดินตาม map ไปเรื่อยๆหาของจากหีบ ส่วน Magic ก็เป็นเซิร์ฟเล่นสนุกสนุกไม่ได้อะไรมาก
ไม่ค่อยมีคนเล่น
Ghost Hunter นี่ผมไม่แน่ใจเพราะผมไม่เคยเล่นนะครับ
กด แล้ว Ghost Hunter
Ghost Hunter ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่นส่วน HG ก็จะเป็นเกม
Hunger Game
ใช่ Hunger Game จากหนัง Hunger Game ที่มีให้ดูกันนะฮะก็จะเป็นแนวนั้นเลย เอาชีวิตรอด
นะครับ
ผู้เล่นแม็กก็
ตอนนี้เขากำลังฮิตอยู่ใช่ไหมฮะ Hunger Game เนี่ย
ใช่ Hunger Game
และ Infected นั่นคืออะไรฮะ
เราจะเกิดตรงจุดจุดหนึ่งเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปเก็บของนะกลาง map แล้วก็วิ่งไปแอบในป่าแล้วตามแล้วก็ได้เวลาแล้วก็เหลือรอดคนสุดท้ายนะฮะ มาแล้วก็ต่อไปเป็นเซิร์ฟ Infected นะฮะเซิร์ฟมีสองเซิร์ฟที่ผมไม่รู้จักนะไม่เคยเล่นเหมือนกันว่าเป็นเซิร์ฟอะไร
Creeper ไม่น่าเชื่อ Creeper ยืนฟังเพลงเนี่ยครับ
Infected นะผมไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเซิร์ฟเกี่ยวกับอะไรแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเหมือนกันนะ
นะครับตอนนี้เอาไงดีฮะ แต่ตัว M นี่ก็สวยดีนะฮะนี้ก็
เอาไง ครับ
อะไรเนี่ยเขาเขียนลายป้ายตรงนี้ช่วยอ่านหน่อยครับ staff
นี่ก็พวก staff แอดมินแหละฮะมันปกติก็เหมือนเซิร์ฟนั้นนะฮะ
staff ก้อยนะครับ staff ก้อย
ก้อยไม่ต้องอยาก staff ก้อยเลยไม่ได้เลยนะฮะ
<laughs> กำลังตั้งใจอ่านแต่ช้าๆอยู่
อันนี้ก็ช่างปลั๊กอินไอช่างแอร์นะครับ
ไป ไอแอดมินจินนี่
นี่แอดมินจิมมี่
อ้าวป้ายเข้าเซิร์ฟมาอยู่อะไรตรงนี้วะ อ๋อมีเข้าเซิร์ฟอีกอย่างหนึ่งด้วยใช่ไหมไป
ใช่ครับ
อ้าวเฮียต้อง login ใหม่เลยครับพี่น้อง
อันนี้คือเซิร์ฟเริ่ม <coughs> คุณ login คุณระวังโดนเห็นนะฮะรหัส
ไม่ต้องนะครับผมยืนอยู่อย่างนี้ครับโดดให้ดูนะครับ <laughs> โอเคนะครับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนเลยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ
เข้ามาก็ทางเซิร์ฟนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่ทางเดินเข้าทางเดินสวยๆแล้วก็จะมี พวกป้ายเฉยๆว่า donate แล้วได้อะไรเซิร์ฟไหนได้อะไรเท่าไหร่ยังไงนะราคาแล้วก็เข้าไป
โอเคครับช่วย พูดอย่างรวดเร็วหน่อยฮะเดี๋ยวผมจะหลุดจากเซิร์ฟครับผม <laughs> ครับ
โอเคครับโอเคครับขอจบการรีวิวแค่นี้แล้วกันนะฮะเชิญคุณกามิตี้ต่อ
เรียบร้อยครับโดน จอขึ้นเลยนะฮะถูกตัดการเชื่อมต่อโดยเซิร์ฟเวอร์นะครับก็ซื้อระบบหมดเวลานะครับ
ครับผม
โอเคนะครับก็วันนี้ก็มาแค่นี้สำหรับเซิร์ฟ fullbring นะครับก็คือ www.fullbring.bts.cc นะครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ที่ใช้ Texture Pack อยู่ก็ใช้ของ j r e d o k u Faithful นะครับก็ ดีเหมือนกันนะก็ ขอบคุณทางเซิร์ฟเวอร์ด้วยนะครับก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ